สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะสวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกครับ วันนี้ก็มาเปิดตาดอกซ้ำอีกวันนะครับ ก็วันนี้ก็นำเจ้าแอร์บัสนะครับผม นะฮะมาฉีดพ่นนะครับผม ก็อัตราการใช้สารนะครับ ตัวยาที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นไทโอนะครับ สองกิโลครึ่งนะครับโพแทสเซียมนะครับสิบกิโลกรัมนะครับ แล้วก็สาหร่ายสกัดนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยซีซี เราจะใช้สูตรนี้นะครับ ทั้งรอบแรกและก็รอบสองนะครับ ก็เรา ใช้สูตรนี้นะครับ กับแปลงนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ก็แต่ละสูตรก็แตกต่างกันไปนะฮะ แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะใช้สูตรไหน แต่รอบนี้ทางสวนเราขอทดลองสูตรนี้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คอยติดตามชมกันด้วยนะครับผม นะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ